ใจได้เปล่าฮีโร่เพชรอะไว้ใจไม่ค่อยได้นะ
<laughs> นี่ไงผมถึงแพ้บ่อย
มีหลายคนทักมาบอกเลยนะ
ไม่มี
ไว้ใจไม่ค่อยได้ชอบทักไปขอเบอร์สาวอะ
ไม่ใช่แล้วก็ไม่เคยทักไปขอเบอร์สาวนะ อันนี้ไม่เคยจริงๆมีแต่สาวให้เบอร์มากิ้งก่านะ
ลองดู
เราไปก่อนเลยเพิ่งกดดู
อ้าวแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผมฮีโร่เพชรโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาสานฝัน3คลิปนะที่แบบเรามาเล่นนักล่าค่าหัวกันวันนี้ ซึ่งผมอัดคลิปไปประมาณ 2-3 คลิปแล้วไม่ได้เป็นเลยวะก็วันนี้มา นักล่าค่าหัวแลกบัตรมาแล้วด้วย นี่มี8ใบอะคิดเอาถ้าไม่ได้เป็นนะไม่รู้จะพูดจังไหนแล้ว โอเคเริ่มเกมกันครับผม ใช้เป็นสีแดงนะตุ้ยนุ้ยเลย มา ขอตึงๆนะเฮ้ย ไม่ตึงปาดไม่มันวะเฮ้ย โอ้โห ทับทิมแดงกับไอเสียมตานี่น่าจะตึงนะ มานักล่าค่าหัวขอเถอะนะ โหด้านนี้ด้วยหวานเจี๊ยบ แต่สำหรับผมนะผมคิดว่า โอ้มีคนรู้จักวะ เมื่อกี้เขา หิวโลเพชร ย่านะเฮ้ยอย่าปาดนะ ไม่ได้เป็นครับผม What do you hell <laughs> ไว้แจ็คแล้วกัน แม่นักล่าเป็นยากเหมือนกันเว้ยเล่นมา3คลิปแล้วมั้ง ยังบ่ได้เป็นเลย มาวันนี้เรามาเล่นไวแจ็คกัน ตึมตึดึมตึดึม โอเคช่วงนี้ใครเจอผมตอนกลางคืนก็ทักทายได้นะผมมาไต่แรงบอยอยู่ ตอนกลางคืน แต่คงไม่ได้อัดคลิปหรอกตอนกลางคืนอะ เพราะส่วนใหญ่ตอนกลางคืนผมไต่แรงไง จะอัดคลิปตอนกลางวัน ก็ตอนนี้ตอนกลางวัน ใครเป็นกันครับวัยรุ่น อย่าปาดผมหรอกครับปาดได้เลยครับ ถ้ามาขนาดนี้แล้ว ถ้ามันมาขนาดนี้มันก็ปาดมาเถอะครับ โอเค เป็นอะไรครับ ไม่มีขนแตกนะดีมาก เขียวน่าจะดีนะ
คนทำนายสีเหลืองนะคนดีอะทำนายแล้ว
โอ้โหคนดีดิ <laughs> โอ้โหสงสัยผมคนแรกเลย โอ้โหคุณต้องใจเย็นๆนะเปิดใจบ้างผมเปิดไฟนะครับเมื่อกี้ ผมก็ต้องคนดีอยู่แล้วสิหน้าตาผมก็ดีนิสัยผมก็ดี ตัวผมต้องเป็นคนดี ผมเปิดไฟนะสีเขียวไม่น่าได้เป็นที่เหลือไม่รู้แล้วจ้า
ไว้ใจได้เปล่าฮีโร่เพชรอะไว้ใจไม่ค่อยได้นะ
<laughs> นี่ไงผมถึงแพ้บ่อย
มีหลายคนทักมาบอกเลยนะ
ไม่มี
ไว้ใจไม่ค่อยได้ชอบทักไปขอเบอร์สาวอะ
ไม่ใช่แล้วครับ
ไว้ใจไม่ได้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วครับ
เป็นหมอนะเดี๋ยวไปกันเหลืองเอง มีสาวๆหลายคนทักมาอยู่นะ
ไม่ใช่
ชอบทักแชทไปขอเบอร์
ไม่ใช่ครับเนี่ยหาเรื่องนะหาเรื่องนะหาเรื่องให้ผมเนี่ย
ไม่รู้ว่าผมเป็นคนดีไหมผมปะปาท่อไปที่ห้องคลังกับห้องสื่อสารฮะ
กลัวดินจามกันนะ
ก็ปาดหน่อยเออฆาตกรเนี่ย มาปาดผมก็ได้นะ จับจังหวะผมกด โล่ก็ ตายเองไม่รู้ด้วยนะ
ถ้าเป็นฮีโร่เพชรนี่ปาดไวอ่ะ
ผมเป็นผมปาดไว้อยู่แล้ว
น้ำตาลนะครับเหลือน้ำตาลส้มอ่ะแดงอ่ะสามบทสามคนนี่ครับเหลือแดงน้ำตาลส้มครับ
แดงน้ำตาลส้มนะแดง ติ๊กว่าเป็นแฝงไว้ก่อนแล้วกันกันเหนียวไว้ โอเคมาเราได้เป็นลูกเรือก็ต้องเล่นให้เต็มที่หน่อย ไวแจ็คตัวใหม่เลยเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย อย่าให้มันมาล็อกเราได้นั่นไง ไอชมพูไอขาวอยู่ด้วยกันใจเย็นเพื่อน ผมกลัวมันปักหมุดนี่แหละไม่ได้กลัวเลยหรอก โอเคโอเคไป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 ห้องไฟห้องไฟ กลัวมาปักหมุดนี้แหละใจเลย โอเล่โอเล่โอเล่แต่เมื่อกี้ไม่น่ามีใครปักผมทันนะ มันจะตามอะไรเยอะแยะวะ <laughs> ไอ้เขียวน่าจะดีนะ ส้มมาแล้วส้มมาแล้ว อุ้ยส้มมีสแกนตัวเหรอ ไอ้ส้มเป็นไรอะ มินแตกว่ะ
ทีมแดงก็คนดีนะทีมแดงคนดี
อุ้ยคนดีเยอะเว้ย
มาเหลือนี่แล้ว น้ำตาลแดงส้มเนี่ยฮะสามคนเนี่ยคัดบทไปเลย
ในม่วงบทอะไรอ่ะ
โหวตลูกเรือก็โหวตดิ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เป็นคนดีเป็นคนโสดด้วยโสดจริงๆเลยโสดจริงๆแล้วก็ไม่เคยทักไปขอเบอร์สาวนะ อันนี้ไม่เคยจริงๆมีแต่สาวให้เบอร์มา <laughs> ไม่รู้ดิคิดว่าส้มไม่ใช่คนดีอะผมคิดเลยว่าส้มไม่ใช่คนดีอะแน่ๆหนึ่งคนอะที่เหลือไม่รู้แล้ว
ดูดิติด speed แยกตัวออกมามันต้องมีศพอยู่ข้างล่างอะวิ่งมาเจอน้ำตาลอยู่ในห้องสื่อสารนะยืนแอบอยู่ในมุม แต่หาศพไม่เจอศพเลยวิ่งเข้าไปที่ห้องออกซิเจนก็ไม่เจอศพ ศพมันอยู่ข้างล่างอะ วิ่งมาลูกศรมันชี้มาตรงข้างล่าง
เฮ้ยเป็นหมอหาศพไม่เจอได้ไง
ใช่แล้วมาทำนายผมทำไมผมก็บอกไปแล้วว่าผมป๊าป๊าแต่ว่าที่ผมบอกบทเพราะว่าผม
ดีแล้วดีแล้ว
มีออเดอร์เข้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบอาจจะยินเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยไง
ทำนายส้มเลย
ทำไมทุกคนต้องบอกว่าส้มไม่ใช่คนดีวะ ส้มยังไม่ได้ทำอะไรใครเลยเมื่อกี้
ไอ้ส้มไม่ทำเฟซไง
ยังไม่ทำ
เอาไงดีเอาไงโหวตใคร
เอาแดงไปก่อนไปเอาแดงไปผมว่า
ไอ้ม่วงนี่มั่วไปเรื่อยนะไอ้ม่วงมั่วอย่างวะ
มั่วไม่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 มั่วผมคัดบทแล้วผมคัดบทเอาแบบ
โอเคไม่มั่วโอเค
มาบทมา
เรียบร้อยไปแล้วมึงเอ้ย <laughs> ไอ้ม่วง <laughs> ไอ้แดงนี่ก็เลี่ยมเหมือนกันนะเอาจริง เออเลี่ยมจริง เป็นไง แทนที่สับไม่หายส้มไอ้ส้มไอ้ส้ม ไอ้แดงสับเปลี่ยนนะ ผมละกลัวปักหมุดสุดแล้วตอนนี้เอาจริงเลย โอเค คิดว่าไม่ใช่คนดีไว้นั่นน่ะไอ้สีอะไรนะ สีส้มอ่ะ มีศพ
ขอโทษนะที่ไม่ชุบอ่ะเอาน้ำตาลไปน้ำตาลเวลาต้องเป็นน้ำตาลและสองศพอยู่ตรงน้ำตาลอ่ะ แล้วผมสีทับทิมอ่ะวิ่งสวนผมไปนะเห็นผมติด speed ใช่ไหม เออแล้ว
อ่าใช่ชมพูเขา speed ลงมาทางห้องทำงานอ่ะแล้วก็น้ำตาลก็อยู่ในห้องทำงานด้วย
น้ำตาลบดอะไร
ผมเดินออกมาก่อนไง
เห็นมีคนออร่าสีน้ำเงินน่ะ ไม่รู้อ่ะใครมีออร่าแสงสีน้ำเงินวิ่งไปทางห้องควบคุมอ่ะแสงอ่ะ
คิดว่าน่าจะดินจานะเดาเลยดีว่าเสี่ยงไป
วิ่งไปห้องควบคุมเมื่อกี้ กูเดินตามไปดูไม่ทัน
รู้ว่าเสี่ยง
มันอยู่ขอบจอ
ผมบอกแล้วผมไม่ได้ปาด ผมก็ยืนอยู่ที่โต๊ะไอ้กดปุ่มตลอด
เอาเลยเอาออกไปเลยผมตอนนี้ผมคิดนะส้มเป็นกับน้ำตาลว่ะจากที่ดูนะผมเป็นไวแจ็คเองตาเนี้ยแล้วผมเดาน้ำตาลไปแล้วกัน ว่าน่าจะดินจาชมพูว่าไงว่ามันเป็นดินจาไหมชมพู เอาส้มเป็นกินเหรอวะ แม่ผมเดาเลยเออ เพื่อความชัวร์เดาเลยไม่ใช่ดินจาเหรอ อ่ะแล้วมันเป็นอะไรล่ะกิ้งก่าหรือไง
เอากิ้งก่าไปก็ได้แต่ต้องโหวตมันอยู่แล้วอ่ะน้ำตาลอ่ะ
โอเค
เอาเดาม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 า
กิ้งก่านะ
ลองดู
เดาไปก่อนเลยเพิ่งกดโหวตดิให้เพื่อนเดาไปก่อนดิ
เดา
ตายเองนะตายเองนะ
ไอ้ห่ำ
เนี่ยเรียบร้อยเป็นไงล่ะ
แสดงว่ามันเป็นนินจาโอเคเอาน้ำตาล
เพื่ออะไรวะ <laughs> เดาดินจาก็ดีอยู่แล้ว เออไปเดาโอ้ยแต่เชื่อมัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมลงคลิปเนี้ย <laughs> เออเนี่ยผมเดาไม่ค่อยแม่นเลยช่วงนี้ บทอะไรวะบทอะไรวะน้ำตาลบทอะไรวะ น้ำตาลวัยรุ่น
จ้าจ้า
โอ้ชีวิตตอนแรกก็เดาดินจาอยู่แล้วไอ้ห่ำเอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิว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  อะไรนะ
เราเล่นไม่เก่งเล่นไม่เก่งไอ้ตัวนินจาเนี่ย
โอ้เราอะไวแจ็คไม่เก่งเลย เอาแล้ววะแบกทับทีมแบก
ยอม
ทับทิมแดงนั่นแหละที่มีไอฟงฟิงรอบตัว
โอ้เขียววะ
แต่ว่าทับทิมแดงไม่มีค่ะ แต่บททับทิมแดงก็ชัดเจนสุดแล้ว
โอเคไปไปไป
โอเคเขียวนะจบนะผมว่า อากาศเย็น
เขียวไปจบแล้วเขียวเป็นนินจาเมื่อกี้ที่วิ่งไปแก้ไฟกันมีขาวมีส้มมีผมนะพอวิ่งไปถึงหน้าไฟเขียววิ่งมาข้างหลังผมต้องก้าวดาวกระจายปักหลังผมแล้วมันก็วิ่งฉีกตัวออกไป
ไอ้นี่ก็มั่วอีกแล้วแหม่ สาระจริง
ผมเลยต้อง
ๆ <laughs> มั่วไปเรื่อย
สีชมพูเหมือนจะเก่งไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครด่าเพื่อนรักผม
แล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าจบไหม
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นเพื่อน
จบอะจบแต่ไม่ใช่นินจา
ใจเย็นเย็น น่าจบนะผมว่า ไอตัวแฝงคณะ <laughs> รอเล่นรอเล่นนี้มันเหมือนกัน แหมเอ้ยดวงไม่ค่อยจะดีเลยเว้ยการเดาเนี่ย สุดยอดครับสุดยอดครับ
อย่าตบแม่งเลย
โอเคครับผมคลิปนี้ลงไปเลยเป็นไงผมบอกแล้วไวแจ็คก็ผมเดาไม่ค่อยแม่นหรอก <laughs> ขนาดมี2ตัวยังเดาผิดเลยโอ้โหเฮ้ยฮีโร่เพชรเฮ้ยแต่ครั้งนี้โหดโหดโหด ถ้าไม่ได้ทับทิมนะผมไม่ลงผมบอกเลยคลิปนี้ โอ้ทับทิมมีแฟนแล้ว <laughs> โอเคมา ก็ชนะครับผม แหมเอ้ยเสียดายน้ำตาล ไปเดาเป็นไอ้นั่นไปฟังไอ้ชมพูมันไอ้นี่ก็มั่วไปเรื่อย <laughs> เฮ้ยแต่ชมพูขอบใจมากชมพู โอเคครับผมก็ไปเล่นกันได้นะไวแจ็คแต่ไม่ต้องทำตามผมนะผมเล่นไม่เก่ง แต่ผมว่ารักจริงนะฮันเนี่ย <laughs> โอเคไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ ถ้าใครมีแบบวิธีการเดาไวแจ็คเก่งๆก็ คอมเมนต์มาได้นะว่าพี่มันเดาอย่างนี้เดาอย่างนี้บอกได้ในการดูอะไรเงี้ยผมดูไม่ค่อยเป็นแล้วครับผมตาทั่ว ก็นั่นแหละก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน